ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องของใครจะเป็นนางเอกของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะในละครเรื่องแม่โขงซึ่งต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะพระเอกนะถ้าย้อนกลับไปนั่นคือพี่พีททองเจือกับพี่นิ้งกุลณัฐกุลกุลสตรีนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการทีวีอย่างมากเพราะละครเรื่องแม่โขงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองและการกลับมาในครั้งนี้การสร้างเรื่องราวในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะให้ทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้นกับละครเรื่องแม่โขงนะเขาก็วางตัวเลยว่าเป็นพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างแน่นอนแล้วก็ละครที่พี่เวียร์ถ่ายทำอยู่นั่นคือกรงน้ำผึ้งนั่นเองค่ะคาดว่าจะปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วก็เดินเครื่องเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ในละครเรื่องแม่โขงนั่นเองภายใต้การดูแลของผู้จัดคนเก่งอย่างพี่โอลิเวอร์บีเวอร์นะคะกับค่าย Night Beaver Film ค่ะหลายๆคนบอกว่าค่ายนี้เนี่ยสุดยอดมากๆโดยเฉพาะละครบู๊ทำได้ดีมากๆฝีไม้ลายมือของผู้จัดคนเก่งเนี่ยนะตีโจทย์เรื่องของละครบู๊ได้ดีมากๆถามกันแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมใคร เหมาะกับการเป็นนางเอกของพี่เวียร์บ้างใครเหมาะกับการที่เป็นคู่จิ้นของพี่เวียร์ในละครเรื่องแม่โขงบ้างหลายๆคนเนี่ยก็มีการนะคุณผู้ชมเขียนมาในสื่อโซเชียลต่างๆนานามากมายว่าต้องเป็นนางเอกคนนั้นนางเอกคนนี้มาเริ่มกันดูดีกว่าว่าคนไหนเหมาะบ้างคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่น้องทับทิมอัญญรินค่ะสาวคนนี้เนี่ยนะก็เก่งเรื่องของละครบู๊อย่างมากถ่ายทำละครกับพี่โอลิเวอร์อยู่เช่นกันนั่นก็คือละครเรื่องเสาห้าคาดว่าเร็วๆนี้ได้ดูกันอย่างแน่นอนทับทิมเนี่ยก็โอกาสคู่กับพี่เวียก็มีสูงมากเช่นกันอีกหนึ่งคนค่ะน้องฮาน่าเลวิสนะคะสาวคนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีดีกรีของนางเอกคิวบูเรียกเรตติ้งให้กับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ได้เป็นอย่างดีก็รอดูแล้วกันค่ะว่าโอกาสจะเป็นน้องฮาน่าเลวิสได้ไหมรวมไปถึงหลายๆคนบอกว่ากำลังฟินกำลังจิ้นอยู่กับคู่นี้นั่นคือน้องทิสานะคะสาวทิสาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นละครคู่กับพี่เวียแล้ว คู่คู่ของเขาเนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยว่าเขาดูเหมาะสมกันมากเป็นคู่จิ้นที่กลมกล่อมมากๆเลยหรือว่าจะเป็นนางเอกคนนี้น้องนาวทิสานาถหลังจากที่ฝากบทบาทในเมขลาละครเรื่องแม่เบี้ยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าน้องนาวทิสานาถขึ้นมาเป็นนางเอกอันดับต้นๆของทางช่อง เจ็ด เอส ดี โอกาสก็เป็นไปได้สูงแต่น้องนาวมีละครเรื่องสร้อยนาคีอยู่นะรวมไปถึงค่ะต้องดูว่าโอกาสจะเป็นไปได้ไหมเพราะละครแม่โขงต้องยิงเข้าป่ากันด้วยหรือว่าจะเป็นคนนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคุณผู้ชมน้องเปรี้ยวทัศนียาค่ะสาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครแต่น้องเปรี้ยวเนี่ยกำลังถ่ายทำละครอยู่เช่นกันนั่นคือบ่วงวิมาลานะคะหรือจะเป็นนางเอกคนนี้คุณผู้ชมน้องแม็กกี้อาภานางเอกคนนี้เนี่ยก็คือว่าเรียกเรตติ้งให้กับช่อง เจ็ด เอส ดี รวมไปถึงค่ะฝีไม้ลายมือของน้องแม็กกี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเอ๊ะหรือจะเป็นคนนี้น้องมุกดามุกดาเป็นนางเอกที่ช่อง เจ็ด เอส ดี หมายมั่นปั้นปึงหมายมั่นปั้นมือนะคุณผู้ชมว่าเป็นนางเอกตัว top top ของทางช่องโอกาสที่จะประกบกับพี่เวียก็เป็นไปได้สูงเลยหรือจะเป็นคนนี้น้องแคทสัญญาสาวคนนี้ก็เก่งกาจมากๆเลยน่าจับตามองแต่ละคนที่เล็กซี่กล่าวมาเนี่ยนะเป็นนักแสดงเป็นนางเอกในช่อง เจ็ด เอส ดี แต่ละคนเนี่ยโอกาสจะเป็นไปได้สูงมากๆกับการเป็นนางเอกของพี่เวียในแม่โขงแต่มีคนบอกแบบนี้เลยค่ะว่าอยากให้ นางเอกที่เป็นนางเอกอิสระเคยออกจากช่องเจ็ดสีไปแล้วมาประกบกับพี่เวียบ้างไม่ว่าจะเป็นคุณปูปยา น้องพิงกี้สาวิกา น้องแพนเค้กเขมนิจหรือแม้แต่น้องเชียร์ที่คำพรขวัญอุสามณีอ่ะแต่ละคนก็บอกว่าโอกาสจะเป็นไปได้สูงมากๆเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเรามีความคืบหน้าในละครเรื่องแม่โขงเราจะมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนนะว่านางเอกของพี่เวียจะเป็นใครวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายช่วงช่องทางหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok search ไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมดูกันสดๆนะผ่าน Facebook Live ของเรามายาไลฟ์ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ซี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไป cast เป็นนางเอกละครเรื่องแม่โขงกันแล้วค่ะ